ก็ไม่เอาประเด็นแค่เรื่องเด็กและสื่อออนไลน์เนาะเด็กและสื่อออนไลน์และภาพที่มันจะสื่อออกไปในอนาคตภายภาคหน้าที่มันจะกระทบต่อตัวเขาจริงๆซึ่งตอนนี้ต่อให้ผมไม่พูดมันออกไปแล้ว อ่ะก็มึงพูดนี่มึงเป็นคนพูดดิมึงพูดทำไมไม่พูดยังไงคุณภาพมันออกมาถึงพูด ถูกไหมเรา พูดนี่เราพูดถึงแต่ว่า มันไม่เหมาะสมจริงๆ แค่นั้น <laughs> ส่วนจะว่าผมไปอิจฉาใครยังไงไม่มีอิจฉาอะไรใครทั้งสิ้นเพราะเราอยู่จุดที่เราอิ่มตัวแล้วเราโอเคแล้วนะครับอันนี้ผมได้ฟังว่าถ้าไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับลูกเนี่ยไม่ได้พูดถึงแต่อันนี้เราเกี่ยวข้องกับลูกจริงๆเราเซนซิทีฟเรื่องลูกเรื่องบุตรของเราจริงๆนะครับผมซึ่งลูกบุตรผมก็ยังนามสกุลว่ารุ่นด้วยนะนามสกุลวารุ่นเลือดชั้นเต็ม สูบเต็มสปิริตอยู่แล้วซึ่ง แฟนคลับหรือว่าคนดูใครอาจจะเห็นด้วยใครอาจจะเห็นด้วยแต่ลองคิดวิเคราะห์อย่างน้อยผมก็ได้ออกมาพูดและปกป้องและผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละถูกไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยผ่านตลอดนะครับแต่ที่ผ่านมาผมก็ปล่อยผ่านแหละแต่วันนี้มันปล่อยไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปตอบ ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรใครนะครับใครที่แบบเข้ามา1 2 3 4นะครับปล่อยวาง ไปปล่อยวางกับลูกคุณเองนะครับอันนี้ลูกผมนะครับผม FC ไปปล่อยวางแต่กับลูกมุเจ้าหันลาให้ลูกมุเจ้าไปเกิดกับลูกมุเจ้าเด้อมันเกิดขึ้นกับลูกมุเจ้าเด้อ ลูกพื้นสร้างแม่มันสิบอกเอ้ยอย่างอื่นชัดเจนว่าไม่ได้โฟกัสอะไรผมยินดีด้วยอะไรที่มันดีมันอะไรภาพดีมันดีผมอยากให้เป็นภาพดีๆผมอยากให้ทำสิ่งดีๆบนโลกใบนี้อยากให้มันอยู่ด้วยกันแบบดีๆไม่ต้องมาทำอะไรให้มัน บาดหมางแคลงใจกันแต่ขอร้องว่าคิดวิเคราะห์วุฒิภาวะ คิดไต่ตองก่อนที่จะทำก่อนที่จะแสดงออกแล้วดูถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้น ถูกไหมเราต้องมองถึงผลกระทบ แล้วอีพวกอินฟูอยู่ฟินแลนด์ อีมาดามฟินแลนด์อะไร อย่าเสือก บอกเลยว่าอย่าเสือก เพราะว่าอันนี้คือลูกฉันเนาะไปเลี้ยงลูกคุณให้มันโตก่อน แต่ในมุมมองเราเป็นพ่อเราอยากใช้สิทธิของเราเองเนาะ พวกที่เป็นมาดามเป็น อะไรอยู่ประเทศฟินแลนด์เก็บผลไม้อะไรอย่าเสือก เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน พินอะไรสักอย่างฟินแลนด์อย่าเสือก <laughs> ลูกกู <laughs> จะแรงเพราะว่าเราต้องแรงเรื่องแบบนี้ต้องแรงมาปล่อยผ่านเรื่องบ้าบอคอแตกนี้ ใครมองว่าเรื่องปกติพวกนี้เป็นโรควิปริต อีพวกมองโลกเป็นอีพวกมองภาพแล้วเป็นเรื่องปกติเนี่ยวิปริตทางความคิด <laughs> เราก็ต้องตักเตือนกันสิเขาเรียกว่าการตักเตือนการตำหนิการด่าถ้าไม่ถูกกูก็ด่าจ้าไม่ใช่พ่อกูจ้า แต่พ่อกูยิงแย่งกูก็ด่าครับว่าบ่ถูกต้องอันไหนบ่ถูกต้องเขาก็ตำหนิกันเขาผิดเขาก็ยอมรับอันไหนผิดเขาก็แก้ไข คนผิดชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัว คุณเป็นแบบคุณเป็นยังไงคุณเลือกเอาทำเอาเอง แค่นั้นแหละผมพูดแค่นี้ ผมพูดมุมมองแค่นี้ไม่ได้พูดถึงมุมอื่นนะครับมุมอื่นผม ไม่ได้สนใจอะไรเลย <laughs> แล้วแต่ไปจะเป็นอย่างแต่ว่า แค่ว่าบุตรเราเป็น1 2 3 4ในเมื่อภาพมันเกิดขึ้นแล้วสื่อออนไลน์ออกไปแล้ว ทำไมผมถึงรู้ก็สื่อออนไลน์ไงเขาลงไงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นผมถึงเห็นไม่ใช่ผมไปดึงภาพมาแล้วผมสร้างเรื่องเข้าใจบ่ หาแต่เรื่องเขาบอกพะนะ โอ้ยสุปัญญาอ่อนขันซุมิสติเนี่ยพวกปัญญาอ่อน พวกเลี้ยนหน่อยพวกปึก ขันซูเรียนหนังสือเป็นนะซูจะเข้าใจว่าเขาออกข่าวมากกูจังเห็นว่ากูยูซึกูไปดึงภาพออกมากูสร้างภาพให้เขากูเฮ็ด AI เขาถือด่าพวกโง่ กูด่าคักซะมือนี่ มือด่ามือนี่ โง่แหละบ่โง่อีกโง่แหละเสือกพิมพ์ลงโง่ โอ้ยสมพ่อสุริยสำนัน บ่จะเลื่อนลุงเรื่องไปนา กูซ้าคักแน่สอง อีพวกกัน โลกอันอีเพจต่างๆอันเมียฝรั่งอัน มึงเนี่ยจีมึงโทรมากูเลยกับมึงสิด่ากูนะมึงอย่ามาโพสแชร์กูอยู่นี่ เอ้ยถ้ามึงเรียนหนังสือมึงถอยใจถ้ามึงมูจักมึงมีลูกมีเต้ากันนะ ลูกอีปอบ อันนี้ด่าถึงอีอยู่เมืองนอกเด้ออีเก็บพลังใหม่เมืองนอกนะ ปากดีๆเขา ขันมึงแดงจริงมึงเอ่ยซื้อกูเลยว่ากูเป็นยังไงเป็นจังซี่นั่น มึงแน่จริงบ่ ว่าแน่จริงนี่ว่ามิแต่โพสนั้นแฮชแท็กแมนมาก คนที่แมนก็คือมีแต่พ่อมึงอะไรแมนอีสัตว์ จบบ่ละบัดนี้กูม่วนเดี๋ยวจบนะกูปีละเทือปีนี้ปีเละปีดีดาเขาจะเลย เป็นภาพลักษณ์ผู้นั้นผู้บริหารห้ามพูดคำหยาบคาย กูบ่จงเด้อหนาคือพอกูจะค้นเด้อ เอาชื่อเจ้าของมาหลอกก่อนเจ้าสิมาอันนั้นนี่ แท่นี้สิเป็นกำลังใจให้กันนะนี่ถูกต้องแก้ไขกันนะคะ อันนี้บ่มีไปเห็นด้วยเห็นอย่างภาพบ่ดีก็ไปเห็นด้วยโอ้ยอีโง่เอ้ย ให้กูด่าข้างในสมมือนี่ ด่าใส่ปีใหม่คักๆสร้างมือนี่ แก้ไขนะเราต้องแก้ไขอันไหนมันไม่ดีต้องแก้ไขอย่าไปเป็น อินฟูโง่ๆอินฟูปัญญาอ่อนอินฟูตลาดล่าง ทำไมถึงคิดวิเคราะห์แค่นี้ไม่ได้1 2 3 4ไปบ่กันดอก ไปเบื้องลวดอีกอันเก็บผลไม้อยู่ฟินแลนด์น่ะนะสภาพที่มึงก็บ่ได้ดีปานนั้นดอก แล้วสิมาหาสารแหน่สภาพที่คนอื่นตำหนิตีเตียนคนอื่นตัวเองก็ยอมเอาไม่รอด แต่เก็บผลไม้ขายอยู่หั่นนะเฮ็ดคลิปหั่นนะ อินฟูรุ่นน้องฟินแลนด์ เป็นอย่างมันคือสร้างข่อยหูบอ มันมีอินฟูอยู่เมืองนอกสวีเดนเพจอยู่สวีเดนดาเล่า1 2 3 4แล้วมันมาบอกฉันว่าอะไรหูบอ ไปบอกมันให้หน่อยมันเป็น FC เธอบอกให้มันหยุดด่าฉันถ้าเธอไม่หยุดถ้าเกิดเธอไม่ไปบอกมันหยุดด่าฉันฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะพะนะ โอ้ยปัญญาอ่อนใครสิไปบอกเพื่อใดหาด่ากันได้อยู่นี่ กูแม่นอันกฎหมายประเทศโลกกูแม่นกฎหมายกูแม่นอเมริกาเพราะจะไปหามคนนั้นผู้นี้ได้ กูสั่งผู้ใดบ่ได้ดอก นี่เมืองไทยนี่เขาด่ากันไม่รู้ใช่ไหมสร้างไผบ่ได้เขาทำไผบ่ได้ อีอันเก็บพลังอยู่ฟินแลนด์นี่ตัวดี เป็นอย่างมันคือมันเป็นอย่างคือสร้างข่อยทำไมมันเกลียดผมรู้ไหม มันมีเพจสวีเดนอ่ะเพจสวีเดนอ่ะอินฟูสวีเดนอ่ะเขาด่านางเขาแฉนาง1 2 3 4แล้วยังไงต่อ มาบอกให้ผมนั่นไปบอกให้หยุดด่านาง แล้วผมจะรู้เรื่องไหมเขาด่าเอาพวกเธอรู้จักกันปุ๊บนางสั่งผมนางเกลียดผมเพราะว่าอะไรนางเกลียดผมเพราะผม ไม่ไปบอกเขาหยุดด่านางธุระอะไรวะ ธุระอะไรของมึง ของกูด้วยเนี่ยแม่เนอะบอก มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยแม่ โอ้ย เรื่องแค่นี้ก็ให้เด็กอายุ25มานั่งบอกนั่งสอน โตขนาดนั้นแล้ว ถูกไหม อีปากแดงสวีเดนอีกคนนึงก็เหมือนกัน ที่มันชอบทำคลิปด่าผมอะ เมียฝรั่งอะ เมียฝรั่งตกอับ แต่ว่าสารแน่เป็นกูรู้เรื่องความคิดทางสังคมแต่ตัวมึงเองก็ติดลบเหรียญไพ่น้ำบานนี่ปวบ ให้กูเอาคักซะ ปีนี้เขาแซวซาอยู่กับมาพักวิจารณ์คนอื่น มื่อนี้ว่าคักเลยบ่นี่ มื่อนี้หลอนเคยบอกกอกคักมื่อนี้ <laughs> กูสูด ทั้งทันแล้วคันได้เว้าแล้วเสียภาพโพส โอ้ยกูเป็นซูเปอร์สตาร์เด้อ หาสอบติดทำกันนี่ล่ะ บางๆกันนี่ล่ะย่ามศูนย์มันก็เป็นผู้คนศูนย์นี่ล่ะ แต่ทั้งนี้นั้นอ่ะผมไม่สนับสนุนให้ใครด่าใครหรือขัดแย้งใครแต่ไม่ใช่ว่าผมจะต้องไปห้ามใครได้ผมห้ามใครไม่ได้ อยู่ที่ตัวเราเองมันอยู่ที่ตัวเราเองอะไรก็ช่างการวางตัวบนโซเชียลบนพื้นฐานของสังคมมันอยู่ที่ตัวเราเองเราบังคับใครไม่ได้เราจะน่ารักต่อคนอื่นอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะทำตัวต่อคนอื่นยังไง ถ้าแน่จริงนะมาดามสวีเดนมาดามที่อยู่ฟินแลนด์ถ้าเก่งจริงรวมหัวกันมาเลยโพสต์ถึงกูเลยแล้วโทรมาหากูเลยมีอะไรเคลียร์โทรมาเลย เขาอยากไหมน้องไม่ต้องไปหาพวกหาแสงหาอะไรทุกวันนี้กูอยู่คนเดียวรำคาญลำนี้ลำแบบคนอื่น ทำไมอยากมีปัญหากับเด็ก25เด็ก25เขาทำมาหากินมึงทำไมไม่ส่งเสริมเขามึงจะมานั่งจับจิกกัดเขาทำไมแต่ละวันแต่ละวี่อีประสาท ทำได้หรือยังลูกมึงอายุเท่ากูหรอลูกมึงทำอะไรบ้างกูถามหน่อย ลูกเจ้าของอายุซ้ำชั้นน่ะลูกคุณตอนนี้เห็นอย่างอยู่ยังขอเงินมึงใส่อยู่กูบริหารคนหา600คนกี่บริษัทมึงมานั่น คือบออันเบิ้งเพิ่นเป็นต้นแบบแล้วก็ ส่งกำลังใจบ่มากกะให้กำลังใจอยู่สื่อตัวสิมานั่งอันนั้นอันนี้อันนี้ อีมาดามปากแรงอยู่ฟินอยู่สวีเดนแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ไทยกับวิ่งไปวิ่งมา พาผัวมาอยู่เมืองไทยทีนึงแบบบ่รอดผัวกันนี้กลับไปอยู่เมืองนอกเพราะผัวกับบอลดูเหตุอย่างอยู่เมืองไทย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามาอันนี้กูเด้อ เรื่องลูกอย่ามาแตะเรื่องอื่นแล้วจะไปเป็นอย่างรอด เรื่องอื่นแล้วแต่ใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขาไม่เกี่ยวกับผู้ย้อนฟินเลียน